ทุกคนค่ะที่ฮ่องกงเริ่มแล้วนะคะ
อยู่โซนหลังสุดในปา
เดี๋ยวไปเจอกันนะคะนี่ไงฮ่องกงทริปมู
VIP เกิน
ฮ่องกงทริปมูโบกัสมูเตลูค่ะ เย้ค่ะทุกคนค่ะทริปแรกของฮ่องกงวันนี้จะไปดิสนีย์แลนด์นะคะ ส่วนเพื่อนๆพี่ๆก็จะไปไหว้พระกันนะคะ เราไปหลายรอบแล้วนั่งกระเช้าวันนี้ก็เลยแบบแต่งตัวสวยๆนะคะอ่ะตามมานะคะ เดี๋ยวไปดูดิสนีย์กันค่ะอันนี้นะคะเรากำลังจะไปกันแล้วนะคะคณะ กรุ๊ปทัวร์เรานะคะ นี่ไงเห็นไหมบรรดา my friend hello hello นี่ hello universe เห็นไหม นี่อ่ะ เดี๋ยวเราจะไปแล้วนะคะทุกคนค่ะ นี่ hello เราอยู่กันที่ดิสนีย์แลนด์แล้วนะคะความสนุกข้างในจะเป็นอย่างไรตามมาดูเลยดีกว่าหุยบอกได้เลยว่าแบบ จึงเวอร์ตอนนี้เดินเข้ามาแล้วค่ะ คนค่ะตอนนี้ my friend กำลังเดินเข้ามาแล้วค่ะในดิสนีย์นะคะนี่ไงนี่ my friend กำลังมาแล้ว เดี๋ยวจะพาไปดูความสนุกในดิสนีย์กันนะคะ นี่เตชินี
ทัวร์พี่โบกัสปังมากนะคะสามารถผ่านตมได้
โบกัสจัดต่อนะปีหน้า นี่ไงเห็นไหมตอนนี้เพื่อนๆกำลังเดินเข้ามานะคะ นี่เราอยู่ในดิสนีย์แลนด์แล้วค่ะ เจอแล้วที่เราจะซื้อคาดผมใช่ไหม
ใช่แม่
มาดู ดูซิเดี๋ยวดูราคาหน่อยว่าเท่าไหร่ นี่ไงเท่าไหร่ราคาหยิบมาดูดิ น่ารักเนาะเท่าไหร่ยาเท่าไหร่ยากี่เหรียญน่ะ กี่เหรียญน่ะทุกคนค่ะมันน่ารักมากเลยอ่ะนี่คือการ์ตูนดิสนีย์ หรอ
คนแค่ทั้งเจ็ด
ไม่ถามคนแขกฮัลโหล
อันนี้เหมือน
กี่บาทอ่ะกี่บาท
เลย
กี่บาทอ่ะกี่บาทตอนนี้บรรยากาศในดิสนีย์แลนด์คนเยอะมาก เยอะจริง แล้วเพื่อนเราแบบถ่ายรูปอยู่แบบถ่ายรูปตรงนี้ จุดตรงนี้เห็นไหมสวยมากเห็นปะล่ะนี่คือมาดามบิงบิงเพื่อนเราเห็นไหม แต่งตัวไม่เข้าธีมเลยไม่ใช่ สวยสวยได้มาก มิกกี้เมาส์มิกกี้เมาส์ เป็นไงคะรสชาติเป็นไงคะ
เร็วจองคิวก่อนเร็ว
เอาเหรออร่อยเลยเหรอไม่เอาไม่เอาอันใหญ่อ่ะกินไปก่อน เยบิงบอกไปต่อแถวทำอะไรนะ
นั่งลงเรือไงเร็ว
โอเคไม่แดกเลยเลยเนาะ เฮ้ยอยากกินไส้กรอกไหมอ่ะ
แม่จะมารอไปจะมาเนี่ยมันไม่
ได้
ฮอทดอกฮอทดอก ชีวิตนี้มึงไม่ได้แดกข้าวหรือไง
เอามึงไม่แดกข้าวใช่ไหม เดี๋ยวดิจะไปไหนอ่ะ จะไปไหนอ่ะ
ต้องเรือก่อนอันดับแรกเดี๋ยวคนเยอะไง
อ่ะเยมาเลยเยมอสเยเตชิ อ่ะเดี๋ยวตอนนี้นะคะพาคณะตุ๊ดทัวร์นะคะโบกัสตุ๊ดทัวร์ นี่ฮัลโหลฮัลโหล นี่
แล้ว
มาค่ะตอนนี้ เดี๋ยวอ๋อโอ้โหปิง มานั่งเรือ
เราลงเรือก่อนแล้ว
นั่งเรือแบบ
เอาแบบซอฟๆก่อน
มึงมันเรือข้างบ้านกูเลยอีดอก มึง
บอส
บอสแล้วนะบอส นี่ มึงไอ้นี่อะไรนะ ตลาดนัดขอนเรียมบ้านกูก็มีนะเรื่องอย่างเงี้ย
เอาจริงๆแล้ว
ปิงตลาดนัดขอนเรียมบ้าน
พญาไทเราก็มีนะ
ลองแบบมาเอา feel เอา feel
เอา feel เหรอเอา feel เหรอ เอายังไงเอา feel เอา feel โอเค
แล้วสุดท้ายประมาณชั่วโมงหนึ่ง
หิวไหมหิวไหมหิวไหม
นี่ไงแม่
ไหน
มาทำไมอ่ะ
สงสาร
ลงเรือก่อน
เออเดี๋ยวลงเรือมาหิวนะหิวนะ
จ่ายนะ จ่ายนะ ตามเล่นแล้วไม่คนอื่นไม่กินจ่าย
ไม่แล้วอยู่ๆยายปิ๊งเป็นอะไรอย่าเห็นเนี่ยเรือข้ามฟากเข้ามา ข้ามน้ำมาบ้านพี่อยู่ฝั่งทางโน้นบ้านน้องอยู่ฝั่งทางนี้
ได้ข้ามกัน
เจอเลยเจอเลย
หัวกระไดตรงกันไหวน้ำมาเห็นกันทุกที
แล้วสุดท้ายนั่งไปแล้วก็นั่งกลับเนี่ย เครื่องเล่นหนึ่งอย่างแล้วเครื่องเล่นหนึ่งอย่างแล้วเครื่องเล่นหนึ่งอย่างแล้ว
กัดแม่กัด
มันก็ลำบากอ่ะปีนี้อ่ะ
มันได้ feel แบบว่ามากินไก่อยู่บนแพเนาะ
ไก่ใหญ่
อ้าว พอเข้ามาในนี้แหละทุกคนเริ่มหิวแต่ยังไม่ได้เข้าร้านข้าวเลย เนี่ย หาซื้อไส้กรอกกินเนี่ยเราซื้ออย่างเงี้ยเนาะหนึ่งอันเนาะ
ใช่
โค้กหนึ่งขวด
ใหญ่นะใหญ่นะว่าอิ่มอยู่นะ
แม่
มันรวมทั้งหมดประมาณแบบว้าวทุกคนค่ะดูดิข้างๆเนี่ย เอา เขารู้ว่าเราแซว อร่อยจังเลย อร่อยจังเลยอ่ะ
หน้าถังขยะเลย
หิว ไส้กรอกหนึ่งอันใช่ไหม
สรุปอันเท่าไหร่
แล้วก็เป๊ปซี่หนึ่งขวด ตีว่าคนละ75 เหรียญ
75 เหรียญก็ 2,500
350 บาท
มึงคูณยังไงของมึงวะ
อะไรนะใหม่พูดอย่ามีคำหยาบอย่ามีคำหยาบอย่ามีคำหยาบ
ไม่กล้าเล่นเลยอ่ะแม่หนูเคยเล่นหนูอ้วกค่ะ
อะไรนะ มาแล้ว
โทรศัพท์อะไรเก็บให้ดีเด้อ มันไม่เปลี่ยนแต่มันจะตก
มันนั่งเฉยๆ
แม่เสี่ยวเวอร์เนี่ยตั้งแต่เดินทางเดินเข้าคือเสี่ยวแล้ว
มากับไอ้พวกนี้พากูเล่นทุกอย่างเลย ตอนนี้เข้ามาแล้วนะคะทุกคนค่ะ อะไรนะ ตอนนี้มันเริ่มมืดแล้วทุกคน
มีที่วางกระเป๋าใช่ไหม
น่าจะมีแหละ นี่ไงทุกคนค่ะ
นั่นมันล่วงโดนคนเลย
ยังไงพูด
อันนี้คือเริ่มเล่นเลยเหรอแม่
กำลังคิดอยู่ว่าน่าจะน่ากลัว
อะไรนะอะไร
กำลังคิดอยู่ว่าจะน่ากลัวไหมคะ
โอ้ย เดี๋ยวไปดูตอนออกมาแล้วกันเนาะ
ใช่เดี๋ยวเราไปดูทุกคนตอนออกมา
เค ปิงนะคะ
อันนี้เหมือนเราเคยเล่นแล้วครั้งหนึ่งแล้วจำได้เลยว่าประสบการณ์นี้จะไม่อยากเล่นอีกแต่วันนี้เพื่อนๆเล่นก็ต้องเล่นนะคะคุณพี่
ก็หลับตาแล้วกันเนาะหลับตาหลับตาหลับตาอีมอสยังไงมอสยังไง
อย่างเงี้ย
มันน่าจะต้องเสียวแน่ๆเลย
เดี๋ยวไปดูตอนเตะเตชีไม่กลัวใช่ไหม
เจอกันค่ะเก็บกระเป๋าแล้วแม่ฝากถือหน่อย
แล้วก็เธอนะมีกระเป๋ากี่ใบเดี๋ยวดูดิ
กระเป๋าเมคอัพค่ะ
โอเคอ่ะมา
ผ่านตมแล้ว
เลิกแล้ววันนี้
เราจะไม่พลาด
ช่ำๆแล้ว
ไม่เอาแต่เครื่องสำอางมา
นี่เดี๋ยวเราจะเล่นเครื่องนี้นะทุกคน
มีกล้อง
อันนี้เขาเรียกอะไรเหมือนแบบอยู่ในดวงดาวอะไรอย่างนี้เหรอใช่ไหมนี่ดูดินี่ไง
ก็ที่เราเกือบตายอ่ะ
ไม่อันนั้นห้องพี่แทนเหรอที่เข้าไปนี่ไง
อันนี้แหละแม่ที่เราเล่นเอ้ย
เอาเหรอ นี่ไงทุกคนกำลังขอตาราง
อยากได้ที่เราพี่แทนเข้าอ่ะ
เขาห้ามถ่ายเหรอ
พี่แต่โคตรเสียว
จะเริ่มแล้วเดี๋ยวไปเลยนะ ตื่นเต้นอ่ะตื่นเต้น
ตื่นเต้นมากเลยค่ะแม่ครั้งแรกเลยที่ได้มา
ตื่นเต้นตื่นเต้น เพื่อนเพื่อน
แคมเปญแรกยังขนาดนี้
เพื่อนเพื่อนแคมเปญแรก กูจะบอกว่าไม่น่ากินไส้กรอกเลยเมื่อกี้อ่ะ มันไข่หากมันไข่หาก เป็นไงครับเพื่อนๆแล้วก็ลองมาก็มาดูรูป มีไหมมีรูปเราไหม
เฮ้ยจะอ้วกอ่ะ
มันไข่หากมันไข่หาก นี่ไงยังไงคะคุณมอสเมื่อกี้บอกมาดูกันยังไงมอส
เสี่ยวเวอร์
สนุกมาก
คือแบบ
เสี่ยวมากแม่
โอ้ย ทุกคนค่ะ ไป Mission Complete
ยายกัดกลัวยายกัดคนเดียวเลย
เราอยู่ในโซน Toy Story เราส่งตัวแทนนะส่งตัวแทน
ฝากว้าวเลยนะแม่
น้องมอสค่ะ
ส่งตัวแทน ส่งปิงปิงไปไหม ส่งตัวแทน
แอบฝากเลยนะ
โอเค อ่ะเดินไปส่งนางก่อน
เก่งอีกแล้ว
เดินไปส่งพวกนาง
ไปเป็น วันนี้ตั้งใจจะไปเป็นเจ้าหญิง
ระวังหัวฟูนะ บ๊ายบายแล้วเจอกัน ดูดิบาล่า ดูดิดูดิดูดิ เห็นไหม ดูพวกนางดิดูดิ นี่ โอ้โห หมดแล้วลงมาแล้วลงมาแล้วลงมาแล้ว
น่ากลัวมากแม่คือสูงมาก
แล้วเราถ่ายคือแบบใช่ไหมยังไงคะโอเคไหม
สนุกมาก
ว้าย
ต้องลอง
มันเหมือนเราตกจากตึก
อะไรนะ
ต้องลองมัน
แต่ฉันเห็นสีหน้าเธอ
แรงอย่ามาคำว่าลองแรงมันแรงมากกรีดกระจายเมื่อกี้อะ
ต้องลองมัน ติ๊บสำหรับคุณโบกัส
ยังไงคะเมื่อกี้ยังไง ใจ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  ใจใจ อันนี้เป็นเหมือนกระโดดร่มนะคะอีกหนึ่ง mission นะคะ ให้เดินทางนี้เข้าทางนี้ทุกคนค่ะนี่ไงมาต่อ อีกแล้วมาดูนะคะว่าเราจะเล่นเครื่องนี้ค่ะทุกคนเตชิเครื่องนี้อีกแล้ว
เครื่องนี้แบบแบวๆนะคะบอกเลยว่าเหมือนเรามากระโดดร่ม
ใช่ไหม ใช่หรอมันแบ๊วหรอ
อันนี้ต้องแบลมากๆเพราะว่าดูจากการเล่นแล้วแบลเดี๋ยวเราจะดูว่าตัวอย่างเป็นยังไง
มันแบ๊วหรอ มันแบ๊วหรอมันแบ๊วหรออ่ะ เดี๋ยวมาดูนะว่ามันจะแบ๊วไหม
อนาตาอนาตา
ดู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 
กระโดดลง แบวแบว แบวมาก แบวมาก
ไม่แบวนะเธอเดี๋ยวเขาจะปล่อยทีเดียวเลย
เอาคือเบลสลับ
แม่แบวจริง
ครั้งที่สอง เขาไปแล้วนะไปแล้วก็โดนล้อม
แบวเพราะมีเด็ก
กด record กด record อย่าง5 4 3 2วันนี้เราจะมาถ่ายกับหมีค่ะ
กดแล้ว
เห็นมีดูมาเห็นมีดูมาเห็นมีดูมาแค่
เออ ไปต่อเร็ว
ต่อเห็นมีดูมาเห็นนี่เห็นไหม
เออ
ไม่เราถ่ายวิดีโอเราถ่ายวิดีโอ เราถ่ายกับหมี
บรรยากาศนะครับบรรยากาศดีมาก
นี่โอเค โอเค just
Sorry
โอเค you dancing with me ระหว่างนี้เรากำลังแบบเต้นกับหมีอยู่เพราะว่าเรากำลังทำคอนเทนต์ โอ้ย ใครโดนหมีขย่มปะล่ะ
อืม
หมีขย่มมันเป็นยังไง นี่ไง เขาถ่ายรูปอยู่เราก็ต้องรอขนาดถ่ายหมียังต้องรอเลย โอ้เขามีมือถือของเขาด้วยเหรอ
ไม่เราก็ถ่ายเขาถ่ายให้ อันนี้มือถือเขา
อ๋อแล้วก็
โอเคไหม
แล้วจูรีนูเนาะมันก็ลานนูนอยู่เนาะนี่ก็ซอรูเนาะเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวรอกันแป๊บนึงเราเจอหมีแล้วก็เดินออกเลย
โอเคเนาะ ไม่เดี๋ยวเราจะถ่ายรวมไง
อะไรนะ
ไม่ถ่ายรวมแล้ว
อ๋อไม่ถ่ายรวมแล้วหรอ
มันไปไหนเราก็ไม่รู
ไม่ไหวแล้ว
้ แป๊บนึงนะทุกคนค่ะเดี๋ยวไปกดปิดก่อน มาเลยค่ะ วิดีโอ
เซเซ
เต้นกับหมีเต้นกับหมี โอเค thank you พอละค่ะแค่นี้มารอแค่นี้ บ๊ายบาย เดี๋ยวเราจะพาไป ชมเมืองนี่ไง ชมเหมือง ชมเหมือง ไปดูค่ะเดี๋ยวไปดูบรรยากาศข้างในกันนะคะ
เราหรือเปล่าว่าชมเมืองอะเนาะ
อันนี้แบบสบายๆใช่ไหม
ชิวๆแม่
โกหกหรือเปล่า
โกหกทำไมล่ะ
เห็นเป็นรางรถไฟอยู่นะ
ไม่น่ากลัว
อ๋อโอเคโอเค โอเค วันนี้เรามาดูคนเยอะมาก นี่ไงคนเยอะมากคุณปิงปิงยังไงคะคุณปิงปิง อะไรนะ มาค่ะทุกคนเหมืองมันมีโค้งๆอีกด้วยอ่ะ มาถึงแล้วยังไงล่ะโดนหลอกอีกไปเนี่ย ฮะ
ชมเมืองแม่ชมเมือง
ชมเมืองเหรอ เออ แล้วรถไฟอยู่ไม่คงที่เลยนะ เอออ่ะไปดู อะไรนะ
มันโค้งมาก
อ่ะ ชมเหมืองแต่กูได้ยินเสียงกรี๊ดแล้วตอนนี้
สนุกของแม่
ยังไงนะ มันเริ่มมีเสียงกรี๊ดแล้วนะ
ไม่ใช่ของที่นี่
ชมเหมืองอย่างเดียวละชมเหมืองทำไมมีเสียง มันเริ่มมีเสียงกรี๊ดแล้วนะ เออ มันเริ่ม กูเริ่มมีเสียงกรี๊ดแล้วนะ แล้วกูเข้ามาลึกแล้วนะ ตอนนี้กูต้องเล่นแล้วนะ อะไรนะ
ไกลมากเดินออก
มันเริ่มมีเสียงกรี๊ดแล้วทุกคน มันมาแล้วค่ะเตชิ มันมาแล้วอ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าแบบชมเมืองเนาะ ชมเมืองทุกคนค่ะมันมาละเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าเครื่องเล่นนี้เนี่ย เครื่องเล่นนี้มันจะยังไงบ้าง โอเค
อันนี้คนไทย
เอาเหรอใครยังไม่กลัวเลยแล้วเราล่ะ ไม่ไหวแล้ว
เลิศไหม
พวกเรา คือแบบ ไม่ ทำถึงมาก เฮ้ยมันเลิศมากมันเลิศ
มันน่าเล่นอีกรอบนึงเนาะ
ทำถึงทำถึง ทุกคนแล้วคือแบบตอนไปหน้ามันไม่เสียวเว้ย แต่ว่าพอมันหันหลังอ่ะเอ้ยคือแบบกรีดสู้กรีดละ นี่ต้นโกหกฉันนะ แล้วแบบ รอบสุดท้ายอ่ะคือแบบ โอ้โหบีบียังไงอะเบง
พูดไม่ออกไม่มีเสียงเลย
ไม่แต่ชีวิตมันเหมือนได้ปลดปล่อยอะไรไปเลยเว้ยคือแบบ
แสดงว่าได้ต่อ
ต่อไม่ได้แล้วขอร้องละ
ไม่อีกอันนึง
อะไรนะ
อันสุดท้าย
กูจะอ้วกแล้วตอนนี้ สงสารฉันหน่อยได้ไหม เอ้ย ชีวิตคือแบบเออมันเลิศอ่ะ ดีทุกคนดี
而家啦，一齊嚟，Let's make some noise！ Hey hey! Maui? Hey hey, has the heart! Whoa! Let's make some noise! And this way. Let's make some noise!
Found out my big home. The bees are buzzing in the tree to make some honey just for me. The bare necessities of life will come to you. Oh, yeah!
Wanna be where the people are. I wanna see 'em dancing, walking around on those, what do you call 'em? Oh, <laughs> feet. Flipping your fins, you don't get too far. Legs are required for jumping, dancing, strolling along down.
Guitar and this, and you can basically just wonder when will my life begin.
What would I give?
No matter the past, it's gonna be tough. Yeah, be a little bit good. Raise up your heart up, dig down deep inside yourself. Find out what you need. Blue sky, sunshine, blue sky, sunshine, blue sky.
The snow glows white on the mountain tonight, not a footprint to be seen. A kingdom of isolation, and it looks like I'm the queen. The wind is howling like a swirling storm inside.
走啦，咁多位，拜拜。